โอ้โหเวียดนามขำก๊ากกันทั้งประเทศเลยนะครับหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่ากระทรวงกลาโหมของเขมรเนี่ยออกมาสั่งห้ามประเทศไทยใช้ เอฟ สิบหก ในการโจมตีทหารกัมพูชาเนื่องจากเป็นการประทะที่ไม่เป็นธรรมเพราะกัมพูชามีแต่อาวุธเก่าๆแตกต่างกับประเทศไทยที่มีอาวุธไฮเทคยิ่งรวมกับมี เอฟ สิบหก กัมพูชาของเราจะเอาอะไรไปสู้อ้าวง่ายๆครับถ้าไม่มีอะไรจะมาสู้ก็ยอมยกธงขาวประกาศยอมแพ้ก็แค่นั้นประเทศไทยไม่ต้องการอะไรมากนอกจากเรื่องแค่นี้ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนาก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนาก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ตอนนี้คนเวียดนามเขากำลังหัวเราะกันลั่นทั้งประเทศแต่ว่าต้นเรื่องต้นราวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ประเทศกัมพูชานะครับอย่างที่รู้กันนะณปัจจุบันนี้ไทยเรากับกัมพูชาก็บวกกันจนเข้ามาถึงวันที่เก้าอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยและความคืบหน้าล่าสุดก็คือประเทศไทยเราเนี่ยยึดพื้นที่ได้เกือบจะครบทุกพื้นที่ที่เราต้องการแล้วนะครับและสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ก็คือกัมพูชาเนี่ยดูเหมือนจะเริ่มมีการเติมกำลังที่น้อยลงมากๆไม่ว่าจะเป็นกำลังทหารหรือว่ากำลังของอาวุธนะครับเพราะล่าสุดทหารไทยเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยว่าในช่วงเช้าของวันนี้ตั้งแต่มีการปะทะกันเนี่ยเช้าตรู่ของวันที่สิบหกนะครับการโจมตีของกัมพูชาเนี่ยมันลดน้อยลงมากๆนะครับถึงแม้จะยังพอมีบ้างที่บริเวณปราสาทตาควายซึ่งเป็นการโจมตีโดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เพียงแต่ถ้าเทียบสัดส่วนในแต่ละวันแล้วเนี่ยวันนี้ถือว่าน้อยกว่าวันก่อนๆมากซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าที่ข่าวลือมันบอกว่ากัมพูชาเนี่ยอาวุธเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับอย่างไรก็ตามในขณะที่ยังมีการประทะกันอยู่เนี่ยอยู่ดีๆในช่วงเช้าของวันนี้มันก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการของกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาโดยการประกาศครั้งนี้เนี่ยเขาออกมาเรียกร้องให้ประเทศไทยนั้นเลิกใช้ เอฟ สิบหก ในการจู่โจมกัมพูชาเนื่องจากมันเป็นการประทะกันที่ไม่แฟร์เลยทหารกัมพูชาของเราเนี่ยไม่มีอาวุธไฮเทคแบบนั้นกัมพูชาเรามีแต่อาวุธเก่าๆแล้วเราก็ไม่มีกองกำลังสนับสนุนที่มากมายมหาศาลเหมือนกับทหารของประเทศไทยเราเลยต้องการเรียกร้องให้ประเทศไทยเนี่ยยุติการใช้ เอฟ สิบหก ในการจู่โจมกัมพูชาในครั้งนี้และขอเรียกร้องให้ทางยูเนสโกเนี่ยเข้ามารีบแก้ปัญหาเป็นการด่วนเพราะการใช้ เอฟ สิบหก ในการโจมตีกัมพูชามันเป็นการทำผิดกฎหมายระหว่างประเทศเพราะตั้งแต่ที่ไทยใช้ เอฟ สิบหก เนี่ยมันก็สร้างความเสียหายกับโครงสร้างพื้นฐานของกัมพูชาเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการทำลายสะพานส่งอาหารทำลายตึกจัดเก็บอาวุธทำลายตึกร้างที่อ้างว่าเป็นฐานทหารซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทางกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเขาก็มีการออกมาเรียกร้องประมาณนี้ซึ่งหลังจากที่ทางกระทรวงกลาโหมของเขมรออกมาเรียกร้องประมาณนี้นะครับทางสื่อของเวียดนามเขาก็มีการเอาข่าวนี้เนี่ยไปเล่าต่อกันด้วยนะว่าตอนนี้กัมพูชาออกมาเรียกร้องให้ทางประเทศไทยหยุดใช้ เอฟ สิบหก ซะอย่างนั้นและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโอ้โหคนเวียดนามเนี่ยขำกันก๊ากทั้งประเทศเลยนะครับแล้วก็มีการออกมาคอมเมนต์กันใหญ่เลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่าคนที่ยั่วยุก่อนเนี่ยมันก็คือกัมพูชาแล้วพอประเทศไทยจัดให้หนักๆเนี่ยก็ออกมาร้องโน่นร้องนี่หรือบางคนก็บอกนะครับว่าในกัมพูชาชอบโอ้อวดตัวเองว่าเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่เหรอไก่แค่ เอฟ สิบหก ของประเทศไทยทำไมถึงต้องออกมาโหยหวนแบบนี้ คนกัมพูชาชอบบอกอยู่เป็นประจำแค่มีความเชื่อก็สามารถเอาชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่างงั้นพวกคุณก็จงเอาชนะพวกเขาด้วยความเชื่อคือในตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นไวรัลในกัมพูชาเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ว่ากัมพูชานั้นเรียกร้องให้ไทยเลิกใช้ เอฟ สิบหก เพราะมันไม่แฟร์หรือประเด็นที่ว่าไทยแลนด์เราเนี่ยโอ้โหจัดใหญ่จัดเต็มกว่าที่คาดเอาไว้มากๆเลยนะครับคิดว่าประเทศไทยเนี่ยจะเพียงแค่สั่งสอนเท่านั้นแต่นี่กะทำให้กัมพูชาเนี่ยสิ้นสภาพในการเป็นภัยคุกคามซึ่งประเทศไทยไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนแสดงว่าประเทศไทยคงจะทนมานานแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเวียดนามกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่ากระทรวงกลาโหมของเขมรเนี่ยออกมาเรียกร้องอ้อนวอนให้ไทยเลิกใช้ เอฟ สิบหก พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าพวกคุณชอบอธิษฐานอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอ ทุกครั้งที่พวกคุณเนี่ยได้ยินเสียง เอฟ สิบหก ของประเทศไทยพวกคุณก็ลองอธิษฐานกับวัดอังกอร์ของพวกคุณสิ ขอให้บ้านเรือนของพวกคุณเนี่ยมันยังคงอยู่รอดและปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยกำลังช่วยคนทั้งโลกในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแทนที่คุณจะออกมาเรียกร้องให้ประเทศไทยหยุดใช้ เอฟ สิบหก ทำไมคุณถึงไม่บอกให้ฮุนเซนเนี่ยออกมาจากแหล่งกบดานและออกมาช่วยเหลือประชาชนและฐานของพวกคุณเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากัมพูชานี่มันอ่อนจริงๆเหมือนกับมีคนสองคนกำลังทะเลาะกันแล้วพอตัวเองนั้นโดนเตะจนร้องไห้ก็กลับไปฟ้องชาวโลกว่าห้ามอีกฝ่ายหนึ่งใช้ขาเพราะถือเป็นการเอาเปรียบคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าป่านนี้คนไทยคงกำลังสงสัยว่าแล้วทำไมพวกเขาจะต้องทำตามที่กัมพูชานั้นร้องขอคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการสู้รบของกัมพูชามีอยู่อย่างเดียวก็คือฟ้องฟ้องแล้วก็ฟ้อง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขามีอาวุธไฮเทคและพวกเขาก็ใช้ตามสัดส่วนดังนั้นกัมพูชาพวกคุณควรที่จะยอมรับการสูญเสียของคุณ เหมือนกันกับที่พวกคุณเคยมีปัญหากับเราแล้วก็ไปฟ้องอเมริกาว่าเรานั้นใช้ควันพิษกับพวกคุณเหตุการณ์นี้มันไม่ต่างกันเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วถ้าประเทศไทยบอกว่าคุณห้ามใช้อาวุธของพวกคุณให้ดวลกันด้วยมือเปล่าคุณจะยอมพวกเขาไหม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไปกวนเขาแล้วพอเขาเอาจริงก็กลับรับกันไม่ได้วิ่งไปฟ้องโลกให้เข้ามาจัดการแก้ไขแต่สายไปแล้วเพราะประเทศไทยไม่ฟังใครขนาดโดนัลด์ทรัมป์สั่งห้ามยังไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศก็มีแต่คนจนแต่ชอบสร้างปัญหาให้กับเพื่อนบ้านตอนนี้ไม่มีใครที่อยากจะช่วยคุณหรอกนะและออกมาเรียกร้องให้เขาหยุดใช้ เอฟ สิบหก รู้ไหมว่ามันเป็นเรื่องที่โคตรตลกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก่อนเกิดการปะทะเห็นฮุนเซนบอกว่ามีเครื่องบินมากมายและมีอาวุธป้องกันทางอากาศแต่พอถึงเวลาจริงๆกลับร้องห่มร้องไห้ให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงและเรียกร้องให้ประเทศไทยนั้นเลิกใช้ เอฟ สิบหก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสงสัยกัมพูชาคงจะเข้าใจอะไรผิดนี่มันคือการปะทะของทั้งสองประเทศนะอยู่ดีๆคุณจะมาบอกให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลิกใช้อาวุธมันจะเป็นไปได้ยังไงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเหมือนกับประเทศของคุณเนี่ยใหญ่กว่าประเทศไทยคุณมีสิทธิ์อะไรไปขอให้เขาเลิกใช้ เอฟ สิบหก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยห้ามใช้ เอฟ สิบหก โดยเด็ดขาดเพราะชาวกัมพูชาจะทนไม่ไหวแล้วนะนี่มันคือการปะทะที่ไม่ยุติธรรมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะให้ประเทศไทยใช้แค่หินใช้แค่ไม้ในการสู้รบหรือยังไงพวกคุณถึงจะพอใจ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วทำไมถึงไม่ขอของเล่นจากพ่อสีเจิ้นผิงของพวกคุณล่ะหรือขอไปแล้วแต่เขาไม่ให้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเล่นเขาแล้วพอเขาเล่นกลับก็หาว่าเขาโกงและเรียกร้องความสงสารคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกคุณเรียกร้องให้เขาเลิกใช้ F สิบหก แล้วทำไมพวกคุณถึงไม่เลิกใช้อาวุธในการโจมตีพวกเขาบ้างล่ะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือคำร้องขอที่ตลกที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยินมามีอย่างที่ไหนไปขอให้ศัตรูเลิกใช้อาวุธหนักและหันมาปะทะกันแบบแฟร์ๆอ่าก็คอมเมนต์ของคนเวียดนามไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะคนเวียดนามก็ค่อนข้างที่จะงงงวยแล้วก็ขำขันกันพอสมควรนะครับ กับการแถลงการเรียกร้องของกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาในครั้งนี้เออนะก็งงๆเหมือนกันนะว่าแบบนี้ก็ไม่ด้วยอยู่ดีๆมาบอกให้ไทยเนี่ยเลิกใช้ F สิบหก เพราะฐานของเขมรเนี่ยสู้ไม่ได้ซะอย่างนั้น ก็สำหรับสถานการณ์ล่าสุดระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยตอนนี้ก็อย่างที่บอกเรายึดเนินได้หลายๆพื้นที่แล้วนะครับแต่จะมีอยู่อีกหนึ่งเนินที่ตอนนี้เนี่ยกำลังดุเดือดนั่นก็คือเนินสามห้าศูนย์เป็นเนินที่อยู่หลังปราสาทตาควายนะครับคืออยากจะบอกว่าเนินนี้เนี่ยมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆเพราะหากเราไม่สามารถยึดเนินนี้ได้เนี่ยมันมีโอกาสสูงที่กัมพูชาอาจจะบุกเข้ามายึดปราสาทตาควายคืนกลับไปได้เนื่องจากปราสาทตาควายเนี่ยมันเป็นเหมือนกับพื้นที่ต่ำกว่าตรงบริเวณเนินนะครับคิดง่ายๆใครที่อยู่บนเนินเนี่ยก็ต้องได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นยังไงเนินสามห้าศูนย์ไทยเราต้องยึดให้ได้ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทหารไทยทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้ปลอดภัยเอาชนะข้าศึกให้ได้ในเร็วๆวันนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วทุกๆคนเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะครับและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของน้าหงอกแล้วขออนุญาตยกสองมือขึ้นมาวางไว้บนหัวคิ้วและกล่าวคำเบาๆว่าสวัสดีและสวีดาจ้า